วันนี้ไม่มีอะไรพิยุทธกินเลยผมกินเจฮะ เดี๋ยวจะปรึกษาท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง คือเราแก่ไปหรือเปล่า ทำไมมันหิวขนาดนี้ ได้ข่าวว่าอาหารเจไม่อยู่ท้องจริงไหม ใครช่วยตอบผมสักนิดหนึ่ง นี่วันที่2เองอะ เมื่อวานนี้วันแรกแต่ผมรับประทานตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ถือว่าเป็นการล้างท้องนำไปก่อน ปรากฏว่า มาถึงตี 3หิวมาก น่าจะเริ่มมืดแล้ว จริงหรือเปล่า อาหารเจมันไม่อยู่ท้องเหรอ แก่แล้วผมว่าไม่ work เอา เจมีแต่แก่แล้วไม่ work จริงค่ะจริงค่ะใช่หมดเลยเหรอ ชาเขียวร้อนช่วยได้เฮ้ย ไปอุ่นร้อนมาสิ นี่ทำตามคำแนะนำเลย แก้วนี่ แก้วของมติชนเขาส่งมาให้ใครอยากได้ไปดู ที่บูธมติชนในงานหนังสือ นี่ เขาเอาคำผมไป ได้ไหม ฮะ เอาเป็นน้ำผึ้งอุ่นไม่ได้ มันจะสูญเสียคุณค่าของน้ำผึ้ง ฮะ อะไรนะ กูกินไม่ได้อีกอ๋อ น้ำผึ้งมันไม่เจ เฮ้ยเช็คให้ดีสิ น้ำผึ้งเจหรือเปล่า ฮะ เอารังมันมา แต่นั่นก็แปลว่า มันต้องฆ่าลูกมันไปเยอะเหมือนกัน
ฮะ
หมอมันมาวิ่งมาบอกว่าอุ่นไม่ได้เพราะน้ำผึ้งเจกินน้ำผึ้งไม่เจ
พี่กินอันนี้แทนค่ะ
ฮะ
น้ำด่าง มีสารสกัดจากกัญชงอันนี้เป็นพืช
ฮะ ได้ไหม
กัญชงได้เป็นพืช
กัญชงกัญชานี่ได้ไหม
มันเป็นพืชอ่ะ
ฮะ ปวดหัวหมดแล้ว น้ำเต้าหู้ค่ะช่วยอิ่มท้อง
น้ำเต้าหู้
อันนี้แลกเปลี่ยนกันสักนิดหนึ่ง ว้าวุ่นเลยทีนี้ใช่ ไอเราก็กินเยอะซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้
หิวไหมคะ
จะยังไงดี
วันนี้เดี๋ยวไปต้อง
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ขอดูกับพี่ยุทธได้ไหมคะหมายถึงดูเขาไม่เพราะว่าไปเอาโทรศัพท์ไปทำ
ทำไมอ่ะ ไปทำอะไร
แชทมันหายหมดเลย <laughs> ตอนนี้
ฮะ
แชทไว้หายหมดเลย
เอาก็ดูนี่ดูพร้อมกัน
เลยกำลังไปทำได้ค่ะ นี่ค่ะ โปรตีนไม่เพียงพอจะทำให้หิวบ่อยค่ะ
ใช่เหรอ
น้ำผึ้งได้ค่ะนี่ไงคุณผู้ชมน้ำผึ้งได้ถั่วลิสงได้เม็ดอัลมอนด์ได้
ฮะ
น้ำผึ้งได้นี่
เงิน10,000ได้ไหม
อ๋อกัญชงกัญชาไม่เจถือเป็นของมึนเมาอันนี้จริงหรือเปล่าคะ แต่อันนี้มันเป็นสารสกัด
ไม่แล้วถ้าอย่างนั้นกาแฟมันก็มีอะไรนะกาแฟมันมีคาเฟอีน
คาเฟอีน มันก็เป็นเสพติดหรือเปล่าคะ
ฮะ นี่เราจะยุ่งน้ำผึ้งไม่ได้ค่ะน้ำผึ้งไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมคุณผู้ชมบางท่านบอกได้บางคนบอกไม่ได้
น้องไบร์ทกินเจไหม
ไบกินอาหารเจได้ค่ะ
คือเนี่ยสิ่งที่จะต้องบอกกันตอนนี้เลยมันเป็นประเด็นมา2 วันแล้วตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาก็เป็น
ค่ะ
คือถามว่ากินเจไหมท่านต้องตอบว่าถ้าท่านไม่กินเจคือท่านไม่กิน อย่าตอบว่ากิน มันจะตีความหมายไปถึงกินเจ ไอ้ที่ตอบส่วนใหญ่คือไม่ได้กินหรอกแต่กินอาหารเจได้
ใช่
อย่างเนี้ย
ใช่ค่ะไม่ได้กินเจแต่ว่าทานอาหารเจได้
ก็ตอบมาไม่ได้กินค่ะแต่ว่ากินด้วยกันได้
ใช่ค่ะ คือไบร์ทเป็นคนกินข้าวน้อยถ้าไบร์ททานเจด้วยนี่ไบร์ทจะไม่ไหว
นี่จะทำยังไง วันนี้สนับสนุนโดยอีเชตัน
ค่ะ
ซึ่งวางอยู่หน้าพิยุทธเลยตอนนี้
คืออิชิตันน้ำผึ้งค่ะส่วนที่วางอยู่หน้าไบรท์นี่เป็นน้ำด่างอิชิตันนะคะน้ำด่างอิชิตัน pH Plus สูตรผสมสารสกัด CBD ขวดสีม่วงหอมอร่อยผลิตด้วย Japan Technology น้ำด่างผสม CBD เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ
เป็นที่นิยมมาก ให้จริงเหรอ กัญชงไม่เป็นไรมั้ง
ใช่ไบร์ทก็ว่า
แล้วมันเป็นกลิ่นไม่ใช่เหรอ CBD อ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่สารเสพมันไม่ใช่ของมึนเมานะไม่ใช่
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ของมึนเมาถ้าเจของมึนเมาอ่ะไม่ได้แต่อันนี้มันไม่ใช่ของ
ว้าวุ่นเลย
เมา
เฮ้ย
กินน้ำนี้ไม่ได้เมานะ
เอาน้ำด่างธรรมดามาขวดหนึ่ง
อันนี้คือ
นี่ทำตามที่ท่านผู้ชมบอกเลยนะ
CBD ไม่ใช่ THC ค่ะไม่ได้มีส่วนผสมอะไรของกัญชา
อ๋อไม่ใช่กัญชา
ไม่ใช่กัญชา
ไม่ใช่ THC
ไม่ใช่ THC
CBD
มันคือ CBD ที่
CBD
ช่วยให้ผ่อนคลาย
อ่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร นี่คือเกรงท่านผู้ชมจะว่านะ
โทรถามคุณตันเลยว่าเจไหม <laughs> คุณผู้ชมบอก
ฮะ
นี่ไงหอยนางรมไม่น่าเจแต่เป็นของเจใช่ใช่หอยนางรมใช่
คือมันก็ไม่มีเหตุที่ต้องไปกินหรอก ประเภทแบบหอยนางรมกินได้นะ คือ อุตส่าห์ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ต้องเยอะจะไปอ้างเจ้าแม่กวนอิมเพื่อจะกินหอยนางรม มัน
ค่ะ
ไม่ได้เหลือขนาดนั้นแต่ตอนนี้หิวมากเลย
กินอะไรดีคะพี่ยุทธกินอะไรดีนี่ไงพี่ยุทธกินอันนี้ไหมคะเต้าหู้ทอด มีเต้าหู้ทอด
อุ้ยค่อนขวดเลย
ดื่มน้ำ
อุ้ยน้ำด่างประทังหิวนะ มีวิตามินด้วยนะ
ทำไมวันนี้พี่ยุทธถึงใส่เสื้อลิเวอร์พูลครับ
ที่บ้านซ่อม บ้าน น้องอธิบายไหม
ซ่อมบ้าน
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวสักนิดหน่อยเดี๋ยวจะคุยกันต่อ
แล้วก็เลยไปนอนอยู่ในเรือนเล็ก
ไม่คือการจะฝ่าขึ้นไปมันฝ่าเหมือนกับสงครามอ่ะ
ฝ่าฝุ่น
เพราะฉะนั้นจะใส่สูทออกมาจากบ้านมันก็จะ คือเวลาเข้าบ้านมันต้องมีการหลบโน่นหลบนี่เพราะฉะนั้น มันก็เลยแต่งตัวมันง่ายสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เข้าใจตรงกัน
นี่คือชุดนอน ที่พี่ยุทธบอก
ไม่ใช่ นี่คือเสื้อ
ค่ะ
เสื้อยืดเท่านั้นเองแต่เป็นลิเวอร์พูลมันก็ดูหรูหราไหม
อ่า
ดูหรูหรา
ค่ะ
ว่ากันต่อ
อื
ไหน
ม
CBD ได้ครับไม่ใช่สารมึนเมา
ใช่ มันไม่ใช่สารมึนเมาค่ะ น้ำด่างกินได้ อันนี้กินได้ค่ะ
พี่ยุทธกินถั่วแล้วก็ได้ครับช่วยได้เยอะเลยโอ้โหเมื่อวานนี้ไปซื้อถุงหนึ่งมาเลอะเลย
ถั่วคะ
กินหมดไปครึ่งโหลแล้วเนี่ย ไม่ใช่ร่างทรงไม่กินเจ ดูไม่ดีเลยครับเรื่องอะไรเหรอ
เต้าหู้ทอดมีโปรตีนจากถั่วเหลืองทานเลยค่ะ
คือ
บอกกุ้ยช่ายไม่เจงงปะล่ะคุณผู้ชมบอกอ๋อมันเป็นผักมีกลิ่นไงคะใช่ไหมกระเทียมใช่ไหมคะกุ้ยช่ายอย่างเงี้ยไม่ได้
น้ำกระท่อมเจไหม
น้ำกระท่อมมันเป็นสารมึนเมา
มันก็ไม่ควรจะเจนะ มันมีมึนเมาไง
ค่ะ
นะ อ้าว ดูเป็นประเด็นพอให้มันมีสีสันบรรยากาศ แต่หิวจริงๆนะ มันเกี่ยวใช่ไหม น้องไม้ว่าเกี่ยวไหม
เกี่ยวเพราะว่าพอมันไม่
เมื่อวานพี่ไม่ได้กินน้อยนะ
โปรตีนมันไม่ได้
เมื่อวานได้กินผัดหมี่ บังเอิญ S&P เขาบอกงาน ก็ได้กินบะหมี่ กินข้าวนิดนึง กับกาน่าชาย ซึ่งอาโกฝากมาให้
ค่ะ
ข้าวสวยนะกาน่าชายแล้วอะไรอีกนะ ผัดหมี่มีเต้าหู้ มีเห็ดออริจิปิ้งเป็นหมูสะเต๊ะ แล้วกินขนมปัง ก็ไม่น้อยนะ แล้วพอตกเย็น กิน ขนมจีนน้ำยาเจ
อ๋อ
และเต้าหู้อีก4 ชิ้น
อืม
ชิ้นขนาดนี้ พอไหม ถ้าเทียบกับที่น้องเห็นพี่กิน
ไม่พอ
ฮะ
ไม่พอค่ะ
เวลาเป็นอาหารที่ไม่เจน้องเห็นพี่กินใช่ไหม
ค่ะข้าว2 จานก๋วยเตี๋ยวอีกชามหนึ่งแล้วก็ขนมข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่ง
บางวัน ไม่ใช่เกิดขึ้นทุกวัน
รวมทั้งหมดเป็น4 ชาม
นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อนี่ ถั่วลิสงต้มอ่ะ
ค่ะ อ๋อถั่วต้ม
ถั่วลิสงต้มที่มันเป็นน้ำซุปอ่ะ ไม่ใช่ถั่วลิสงต้มแบบเป็นฝักมาแกะไม่ใช่นะ
อ๋อที่เขาทำมาเป็นน้ำแล้วเหรอคะ
อ่ะเป็นน้ำที่ต้มนิ่มๆอ่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะไปหาการน่าฉายเพิ่มเติมสักหน่อย
ค่ะ
นี่กินเป็นจะหมดกระปุกแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะ สลับสับเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ไหน อาหารเจย่อยง่ายเลยหิวเร็วหรือเปล่า
ใช่
วันที่16วันนี้ วันที่16อ่ะ
วันนี้วันที่16วันนี้ลอตเตอรี่ออก
หวยออกเหรอ ฮะ อัลมอนด์
นมอัลมอนด์ก็อิ่มท้องค่ะทุเรียนเจไหม
มันก็กินแรงนะ
แต่ทุเรียนกลิ่นแรงทุเรียนเจป่ะคะ
เจ แหมเกินไปแล้วไม่เจบ้าเปล่า คือเจอย่างเดียวคือจะมีตังค์หรือเปล่าเนี่ยนะ มันแพงตอนนี้นอกฤดูไง
ทุเรียนไม่เจ เนี่ยคุณผู้ชมบอกจริงหรือเปล่าคะ
เจห้ามเล่นหวย
ถือศีลกินเจเขาบอกว่ามันต้องคู่กันสองอย่างนอกจากกินเจแล้วต้องถือศีลด้วยค่ะจะได้บุญถือศีลกินเจใช่ไหม
หวยออกวันนี้ใครมีเลขเด็ดบ้าง เนี่ย การหน้าฉายคืออะไร อธิบายไงวะ
มันคือผัก
ผักชนิดหนึ่งที่เอามาผัดกับน้ำมัน
แล้วก็ปรุงรส
โอ้โหรู้สึกกินเข้าไปรู้สึกเลยว่ามันมันตั้งแต่ปาก ซึมลงไปที่คอ จะมาอร่อย
แต่อร่อย
คลุกข้าวใส่ซีอิ๊วสักนิดหนึ่งนะ เชิญอาจารย์ปิยบุตรมาคุยเคยติดต่อแล้วเมื่อครั้งก่อน
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรบอกไม่พูด เขียนอย่างเดียวเผลอๆวันนี้เดี๋ยวจะมีไลฟ์นะ
อ่ะเป็นไปได้ค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยพี่ก็ชักจะแปลกใจแล้วว่า อาจารย์ปิยบุตรกับ
ก้าวไกล
คณะนำของก้าวไกลเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันไหม น้องไบร์ทว่ามีไหม
อาจจะมี <laughs> อาจจะมีค่ะถ้าดูจากสิ่งที่อาจารย์เขียนนะคะ
ฮะ นี่เกรงใจนะไม่งั้นจะถามคนกลางสักนิดหน่อย
ถามใครดีคะ
คุณชอบคนกลางไหม
คุณชอบเป็นคนกลางไหม เพราะว่าถ้าคนไม่คนในเลยก็จะต้องเป็นคุณชัยธวัฒน์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าคนกลาง
เอา
คุณชอบ
ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาดูประเด็นล่าสุดก็คือเรื่องของคุณปิยบุตรเมื่อสักครู่
ค่ะ
ที่พูดกันเนี่ย มันก็ชัดเจนนะ ว่า มีอะไรเนี่ย พิยุทธแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย
จากเด็กแมนยูค่ะถ้าเรียบร้อยพี่ต้องใส่เสื้อแมนยูใช่ไหมคะ
เกรงใจคืออะไรทีนี้เกรงใจตะกี้พี่บอกเกรงใจใคร ฮะ อ้าวเดี๋ยวสะสมคนสักนิดหนึ่ง อ้าว ถือศีลกินเจแล้วอย่าลืมทำจิตใจให้สะอาดเลิกนินทาชาวบ้านหยุดดราม่าเรื่องที่ไม่ใช่ของเราโดยไม่ จบรายการเลย กำลังจะนินทาการเมืองเลย ตายงดรายการเหรอเนี่ย ฮะ
อ๋อนี่คุณผู้ชมแนะนำให้พี่กินอะโวคาโด
อ๋อได้มาจา
อะโวคาโดจะอิ่มนาน
กเขาใหญ่อาเอส่งมาให้
ค่ะ
เข่งหนึ่งเลย
ดีค่ะ
แต่มันไม่สุก
ต้องรอสุก
อะโวคาโดมันยังไม่สุกมันก็กินไม่ได้
ใช่
อะโวคาโดอิ่มนานใช่ไหม
ตกลงน้ำผึ้งนี่ได้ไม่ได้นะคะ
ฮะ
เพราะว่าอะโวคาโดบางทีเราต้องกินบีบกับน้ำผึ้ง ตกลง
ไม่อะโวคาโดพี่กินได้เลย
ตกลง กินเปล่าๆเลย
ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำผึ้ง